สวัสดีตอนบ่ายจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เวลาตอนนี้บ่ายสอง กับสี่สิบห้านาทีค่ะ วันพุธ ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ แม่ลินเป็นคนที่ไม่ค่อยจำวันที่นะคะทุกคน วันนี้ก็ มาอยู่ที่ถนน ข้างๆโรงเรียนของเมืองเบียสค่าเหมือนเดิมค่ะ วันนี้กลับมาดูกระเทียมป่าในสวนนี้ อีกรอบหนึ่ง มาดูว่าเขา จะเกิดเยอะหรือยัง จะมีดอกหรือยังค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ เขาอนุรักษ์พันธุ์นกนะคะ อนุรักษ์นกไว้นะ เขาก็จะมีประกาศห้าม ห้ามตกปลานะคะ ตรงนี้เพราะมันจะมีบ่อน้ำอยู่ข้างใน แต่ว่าเขาห้ามตกปลา อนุรักษ์ธรรมชาติ อนุรักษ์นก อนุรักษ์ สัตว์เล็กๆน้อยๆค่ะ นี่นะเขาก็จะมี ที่นั่งให้คนมานั่งกินลมชมวิวกันนะคะทุกคน ฝั่งข้างในโน้นมีคนกำลัง ทำอะไรอยู่นะ กำลังทำดินน่าจะเตรียมที่ปลูกผักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูตรงสนาม เอ่อตรงสะพานนี้ค่ะ นี่นะมันก็จะมีสะพาน มีถังขยะให้พร้อม ข้างในนี้เมื่อก่อนมันจะมีห่านอยู่นะคะ ตรงนี้ แต่วันนี้ไม่มีนะ นี่หญ้าแห้ง นี่นะคะ เราก็จะข้ามสะพานตรงนี้ไป ไปดูว่า กระเทียมมีดอกหรือยังค่ะทุกคน คือไม่ได้กินกระเทียมไปหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็ วันนี้บอกสามีว่าจะมาดูกระเทียม สามีบอกเธอจะเก็บกระเทียมอีกแล้วเหรอดู มันเหม็นมากเลยนะ <laughs> ก็เลยช่วงนี้จะงดกินกระเทียมค่ะ งดเก็บกระเทียมก่อนสักพักหนึ่ง แต่ว่าจะมาดูเฉยๆว่ามันเยอะหรือยังค่ะ มันขึ้นมาประมาณไหนแล้ว นี่ตามคลองน้ำนี่นะคะ เป็นกระเทียมหมดเลยนะ นี่มีนกด้วยค่ะทุกคน นี่นี่นี่มีนกด้วย นกสีดำ ก็จะเหม็นขี้นกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาอนุรักษ์นกเนาะ นี่ก็จะมีคลองน้ำ ด้วยไม่ไม่แต่ปลาไม่มีนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยก็ไม่มี เดี๋ยวจะข้ามไปดูตรงนี้ วันนี้พามาเที่ยวสวนกระเทียม แต่ไม่ได้มาเก็บกระเทียมค่ะ มาดูเฉยๆ โอ้ ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะทุกคน แต่ว่ายังไม่มีดอกนะ แปลกจังตรงนี้ ต้นใหญ่แล้วแต่ยังไม่ขึ้นดอกค่ะ ไม่เหมือนตรง ตรงป่าอีกสองป่าโน้นต้นเล็กๆแต่มีดอกแล้ว อันนี้ต้นใหญ่แต่ยัง ดอกไม่ขึ้นค่ะ นี่ ดอกยังไม่มีค่ะ แก่แล้วนะ แต่ไม่มีดอก แล้วก็จะมีขี้นกด้วย <laughs> นี่ยาวไปตามคลองเลยนะคะทุกคน ก็จะมี หญ้าอย่างอื่นด้วยเนาะ มีผักอย่างอื่นด้วยนะคะ ยาวไปนี่เป็นกระเทียมหมดเลยนะ นี่ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ อันนี้ดอกอันนี้ก็กินได้นะคะ นี่เป็น กินได้นะที่เขาเอามาทำน้ำเชื่อมค่ะ เวลามีดอกเขาเอาทำมาทำน้ำเชื่อมนะ เอ่อ เขาจะมีกลิ่นหอมมากเลย ใบนี้ก็น่าจะกินได้อยู่นะ ก็จะอยู่บ้านข้างๆคนนะคะทุกคน บรรยากาศตอนนี้คือลมพัด เย็นสบายมาก บ้านฝั่งโน้นกำลังร้องเพลงค่ะ บ้านสีเหลือง เสียงดังมากเลยนะ กระเทียมป่าเยอะแยะไปหมดเลย อ่า งงนะว่าไม่มีดอก นี่ยิ่งตรงนี้นะยิ่งเยอะค่ะนี่ ตรงนี้ นี่ก็เป็นกระเทียมหมดเลยนะ กระเทียม ตรงนี้เมื่อวันนั้นแม่ลินมาเก็บอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างใน ข้างนอกเนี่ย แต่ว่าวันนั้นเขายังไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้ เขายังเป็นแบบ เล็กๆอยู่ แต่รู้สึกจะผ่านไปประมาณ สองสาม สัปดาห์ค่ะ โตมากเลยตอนนี้ นี่นะคะบรรยากาศโดยรวม ก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้ สะพานที่เดินมาเมื่อกี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ข้างในเขาจะปลูกผักปลูกอะไร รู้สึกว่าจะเป็นเลี้ยงไก่หรืออะไร สักอย่างนี่แหละค่ะ มันก็จะมีต้นไม้อยู่เล็กๆ มุมเล็กๆ อีกหนึ่งมุมพักผ่อนของคนในเมืองนี้ค่ะ ของเด็กๆนักเรียน ตรงโน้นก็เป็นโรงเรียน ก็จะมีเด็ก ทั้งวัยรุ่นนะคะ กำลังเตะฟุตบอลกันอยู่ โน่นซ้อมฟุตบอลกันอยู่ แต่เราก็จะไปถ่ายเขาไม่ได้นะคะ มันจะ ดูไม่ดีนะ เพราะว่าฝรั่งนี่เราจะไปแตะต้องเขาไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตจากเขา นี่นะคะ กระเทียม มาดูกระเทียมกันดีกว่า โน่นค่ะ รถขน ทำอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้รู้สึกว่าจะ ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นขนขี้วัวมาใส่ไว้ ไว้ใส่ผักอะค่ะ นะ เดินกลับมุมเดิมค่ะทุกคน เวลาตอนนี้ บ่ายสอง ห้าสิบนาทีค่ะ เดินชมป่ากระเทียมเล็กๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในเมืองเบียสค่ะนะคะทุกคน บรรยากาศยามบ่ายๆลมพัดเย็นสบาย ตอนนี้ไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาว เอ้ยไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ วลินใส่เสื้อยืดธรรมดาแต่แขนยาวนะ ก็อยู่ได้ค่ะไม่หนาว วันนี้แดดออกค่ะแดดเยอะมากเลย นี่ลมพัด นี่เย็นไหม สวยมากเลย ตรงนู้นก็เป็นภูเขานะคะ ภูเขาสูงนะ ตรงนู้น นี่ โรงเรียนก็อยู่แค่นี้เอง โรงเรียนของมัธยมปลายนะคะ ม.ปลายแล้วก็มีศูนย์ฝึกวิชาชีพอยู่ข้างในด้วยนะ เรียนพิเศษพิเศษอะไรก็มาเรียนที่นี่เหมือนกันค่ะ นี่ก็สะพานเล็กๆ แต่ไม่มีปลา ข้างในนู้นน่าจะมีอยู่ค่ะ น่าจะมีกบมีเขียดวิ่งอยู่นะข้างในนู้นค่ะ ตรงโน้นก็จะเป็นทุ่งหญ้า เลยไปโน้นนะคะ เป็นทุ่งหญ้าเขียวๆ แล้วก็มีทางด่วนอยู่ข้ามฟากไปโน้นค่ะ โน่น ทางด่วนทางรถไฟก็อยู่ใกล้ๆกัน บรรยากาศวันนี้รู้สึกว่าโอเค โอเคมากเลยค่ะ ตอนนี้เย็น เย็นสบายเลย นี่กระเทียมมันก็จะไล่มาเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ก็จะมีมาตลอดเลยนะนี่ ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ เยอะนะ กระเทียมนี่เขาจะลามนะ เวลาเขาเกิดที่ไหนเขาก็จะลามไป อุ้ยนี่แม่ลินยังไม่เคยเดินเข้ามาถึงตรงข้างในนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่มันก็จะยาวไปถึงโน่นเลยนะ กระเทียมมีไปเรื่อยตรงโน้นเลยค่ะ มีไปตามชายนี่แหละ ชายคลองนี่แหละนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อย นี่ พามาดู อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ของเขาปลูกผักค่ะทุกคน นี่กระเทียมมันก็จะยาวไปโน่นเลยนะ ยาวไปถึงโน่นเลย เราเดินเข้าไปดูตรงโน้นไหมว่ามันมีอะไร ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวไปตรงโน้นแล้วมีห่าน <laughs> มีห่าน กลัว เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูนะคะ ตรงนี้ มันก็จะสุดแค่นี้แหละทางเดิน ก็จะเป็นทางเดินที่เขามา พาหมาพาอะไรมาเดินค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นโรงเรียน นี่ก็หญ้าตรงนี้นะคะ เราไม่แน่ใจว่ามันจะมีหมาหรือเปล่าตรงนี้เราก็ไม่กล้าไปนะ แต่รู้ว่าเขาน่าจะเป็นแปลงผักเขาค่ะ นะคะ อ๋อ กระเทียมตรงนี้ก็มีมาหลอมมาแหลมค่ะ ไม่เยอะ แต่ตรงนู้นน่าจะเยอะอยู่ นู่นค่ะ น่าจะเยอะอยู่ กระเทียม ไป กลับที่เดิมค่ะ และในระหว่างนี้นะคะ มันก็จะมีดอกไม้อันนี้นะ เกิดเยอะเลยค่ะทุกคนนี่ เกิดเยอะมากเลย หญ้าก็จะเขียวเต็มแล้วนะคะ สักพักก็จะได้ตัดหญ้าแล้วแหละ นี่วิวสวยๆ บรรยากาศตอนบ่าย จากเมืองทิชิโน อยู่ภาคใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อยู่เกือบๆติดกับ ประเทศอิตาลีนะคะทุกคน กับวิวไม่รู้สวยหรือเปล่านะ แต่ว่าอากาศดีมากเลยค่ะตอนนี้ นี่ หญ้าคา กำลัง พัดไปตามลมนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจ อยากจะดูวิวสวยๆแบบนี้อีก ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะ กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ได้ค่ะ เขียนคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยว ถ้ามีคลิปอะไรสวยๆอีกเดี๋ยวแม่ลินก็จะ เอามาให้ดูอีกรอบค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะ กับมุม หญ้านี่แหละ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ